ครับท่านผู้ชม
แม่ครับแม่ขอนั่ง
หลังจากเทปที่ผ่านมานะครับพี่สายก็โดนป้าย
เออ เออ
นะครับโดนป้ายแล้วก็ได้เลขมา
ใช่
979
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับ
หมดไป100อ่ะ
100
เออ ลอตเตอรี่4 ใบ
4 ใบ
เออแค่นั้นแหละ
แล้ว งวดที่ผ่านมาได้อะไรจาก ลอตเตอรี่ได้อะไรได้โชคได้ลาภไหม
ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เออก็ไปกับเขานั่นแหละเออก็ไปกับผู้หญิงคนนั้นแหละ
อ๋อ <laughs> แสดงว่า
ก็บอกแล้วว่า ไอ้ไม่ต้องซื้อเยอะเออเออก็บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อเยอะ
เพราะว่าเทปที่ผ่านมานะพี่สายรู้ไหมมีคนดูเยอะมาก
เออ
เขาน่าจะซื้อ979กันเยอะ
เออ
พี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับปล่อยเลขไป3ตัว
เบอร์โทรพี่ไม่ได้บอกว่าเลขนะ
รอเบอร์โทรใช่ไหม
เออเบอร์โทรคนที่เขียนให้เขาก็บอกว่าเบอร์โทรเขาเออ
อ๋อ ไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อเลขนะอะไรนะ
บอเออ
แม้แต่ตัวเขาก็เสียนะครับเพราะว่า โดนไป100 คูณ 100เหรอ
ใช่100 คูณ 100แล้วลอตเตอรี่4 ใบแค่นั้นแหละ
เอาแสดงว่าคุณซื้อเลขใต้ดินใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยใต้ล่างเลยแหละ
จะโดนจับไหมเนี่ย
เออ
ก็หลายคนนะครับที่ดูคลิป
เออ
วิธีการป้ายยาของพี่สายเล่าให้ฟังเนาะก็พากันไปซื้
ใช่ ใช่
อเสียงดวงกันนะครับ ก็โดนกันไปหมดเลย
เออ
วันนี้พี่อยากมีอะไรจะแก้ตัวบ้างไหมมีสัก2-3ตัวไหม
มีวันนี้ก็มี
เลขอะไรอ่ะ
945
945
เออ
เขาป้ายมาอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่อันนี้มาจากไหน
อันนี้เหรอจะไปทำบุญหาพ่อไงหลังสงกรานต์เนี่ย
มันมีความเป็นมายังไง
เออ
945ที่ว่าเนี่ย
945ตัวที่ว่าใช่
ครับ
ฝันว่าพ่อนี่ขับมอเตอร์ไซค์พาหลานนั่งรถอ้อมบ้านเลยดิ เออพ่อ
ฝัน
ฝันใช่
ว่าพี่เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์
พ่อ
พ่อพาพี่ขับมอเตอร์ไซค์
พาหลาน
พาหลานแต่พ่อเสียชีวิตไปแล้ว
พาหลานใช่ ใช่
อ๋อแล้ว
อย่าทำบุญหาเขาเนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยจะทำบุญ
ครับ
ก็เลยเออซื้อทะเบียนรถไหมล่ะหรือจะมาบอกให้เราซื้อวะ
เขาไปยังไงในความฝันเขาขับไปยังไงพี่
ขับไปพาหลานนั่งขับไปเฉย
เราเห็นวันเนี้ย
ขับมอเตอร์ไซค์คันของเขาแหละ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เขาอะไรครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาที่
เอาเหรอ
เอา
945
ทะเบียนเขานะ
ใช่
ทะเบียนรถพ่อนะ 945
ใช่
อายุพ่อเท่าไหร่ครับ
อายุพ่อ74
74
ตอนเสียนะ
ครับ
เออ
74 มีหลานไปด้วย
ใช่ มีหลานไปด้วยหลานยังไม่ได้ขวบเลย
หลานอายุเท่าไหร่ ยังไม่ได้ขวบน่าจะเป็นศูนย์
เออ <laughs>
พ่อ74ใช่ไหม
ใช่
ก็น่าจะ074ได้ไหมสมมติว่าเราจะเอาแบบนั้นอะได้ไหม
โอ้ ไอ แนะเขาเรียกอะไรอ่ะ แนะนำแนะนำจังเลยนะ ไม่ค่อยเน้นเลยนะ
แล้วก็
<laughs> เดี๋ยวไม่ถูกมาเดี๋ยวก็ว่าพี่อีกอ่ะ
เขาไม่ว่าหรอกเพราะว่าเราฝันไงเราก็ไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพี่สายเนี่ยครับก็ให้มางวดที่แล้วก็เป็นเบอร์โทรของยาย
เออ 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 ใช่เบอร์โทร
ที่ไปป้าย เสียไป ครั้งนั้น1,000 กว่าบาทใช่ไหมเสียให้แก๊งมิจฉาชีพนั่นน่ะแล้วก็มาเสียเลขอีกเสียเลขอีก
ใช่1,000 กว่าบาทก็มาเสียเพิ่มอีก เออลอตเตอรี่4 ใบใบละ 80
4 ใบ โอ้โห
เออ
แล้วหลังจากที่ โดนป้ายไปแล้วเนี่ยมันมีคนมาป้ายอีกไหมครับ
ไม่มีเดี๋ยวนี้ตามตลาดเขาระวังแกเลยตอนเนี้ยใครไปนั่งกับพี่ไม่ได้เลย
นะครับ แล้วทำไมอ่ะ
พี่เคยเอาเก้าอี้ไปนั่งให้คนลองรองเท้าเดี๋ยวนี้เก้าอี้เขาก็ไม่ให้ตั้งแล้วก็เก็บไปที่เขาหมดเลย
อ๋อคือใครจะซื้อนี่หยิบไปเลยคุณห้ามลองแบบเนี้ย
ไม่ให้ใครนั่ง เออ เออ
เอา คนจะลองรองเท้านะครับร้านพี่สายนะครับขายอยู่ตรงไหนนะ
ตลาดสินสมบูรณ์
ตลาดสินสมบูรณ์สาย4นะครับตลาดสินสมบูรณ์ถ้าใครไม่รู้จักก็
ใช่
search หาใน Google นะครับเจอนะครับแล้วก็
ใช่ แต่หลังจากที่เธอออกคลิปไปฉันจะบอกให้
เป็นยังไงอ่ะ
FC เธอเยอะมากเลยเอาไปถามที่ตลาดว่าใช่คนนี้ไหม
เป็นยังไง <laughs>
พี่จะบอกให้เออพวกแม่ค้า
แล้ว ใช่คนนี้ไหมที่โดนป้ายอะไรเนี่ยเหรอ
เออใช่คนนี้ไหมเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วพวกแม่ค้าเขา เห็นตัวเองหรือยังล่ะเขาออกข่าวแล้วนะ
<laughs>
เต็มเลยช่องเชฟยันนะเขาบอกเป็น FC เชฟยันแต่เขาไม่กล้าเข้ามาหาเราไงเออ
อ๋อ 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 อ๋อ
เขาได้แต่ถามพวกแม่ค้าร้านข้างหน้าน่ะ
ครับ
ร้านขายผลไม้กับร้านขายผักอ่ะ
ครับอืม
เออเขา ถือโทรศัพท์มาเลยเห็นตัวเองหรือยังเขาว่า
อ๋อ <laughs> แล้วคราวนี้ไม่มีที่รองรองเท้าก็คือใครมาซื้อนี่ก็หยิบไปเลยใช่ไหม
เออ นอกจากคนแก่จริงๆเขา
เอาที่มาป้ายไม่แก่เหรอ
แก่ นอกจากคนที่ขาไม่ดีอ่ะเขาจะเอามาให้นั่งแล้วเขาก็เอาไปเก็บเหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้คือเก้าอี้ของตลาด
อืม เก้าอี้เรานี่แหละ
อ๋อก็คือแบบพอคนยังแข็งแรงอยู่ก็มองแล้วก็จับใส่ถุงไปเลยใช่ไหมไม่ให้นั่ง
ใช่ ใช่ ไม่ให้นั่งไม่ให้คุย
อ๋อ ไม่ให้คุยเลยใช่ไหมโอ้ท่านผู้ชมหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ลูกค้าไม่มีสิทธิ์ได้คุยกันถามว่า how are you นี่ไม่ได้ใช่ไหมสบายดีไหมอะไรเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้คุยโทรศัพท์อย่างนี้ คุณเป็นใครแค่นี้เขาก็หันมาหมดแล้ว
เหรอ อ๋อใช่ไหม
เออ
คือทางตลาดเขาสอดส่องดูแลนะครับหลังจากมีข่าว
เออใช่ เออ ใช่เขาจะดูเราไปอีกนานเลย
แสดงว่า อ
เพื่อนืเพื่อนเราแหละเขาห่วงเรา
ม อืม
อืม นั่นแหละ
ยางหัวแล้ว
ก็คือ ตอนนี้ ขายดีไหมหลังจาก ไม่มีคนมาลองรองเท้าแล้วคือ
ก็เหมือนเดิม
มันเดินไหมพอได้อยู่ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะก็พอได้อยู่ นั่นแหละ
มีร้านพี่สายร้านเดียวใช่ไหมอยู่ในนั้นน่ะขายรองเท้าอ่ะ
ใช่ ร้านเดียวร้านพี่ร้านเดียว
อ๋อในตลาดสินสมบูรณ์นะครับ อยู่ที่สายสี่เนี่ยมีร้านผู้หญิงคนนี้นะครับอยู่คนเดียวละขายรองเท้า
ขายรองเท้าอยู่ท้ายตลาด
ขาย อยู่ท้ายตลาดนะครับลองเลาะไปดูนะครับแล้วก็นะครับเราไปลองไปถามประสบการณ์เขาจริงๆที่ว่าเขาโดนป้ายเป็นยังไงคือ
ใช่ เข้ามาทักทายได้เข้ามาคุยได้
ครับ ก็คือแต่ว่าเผื่อเขาหลอกว่าผมเนี่ยพวกแก๊งหลอกลวงอ่ะว่าเป็น FC ช่องนี้เห็นมันอยู่เนี่ย ไปรูปไปอย่างนี้ได้ไหม
รูปได้ จะบอกเลขด้วย
บอกเลย ครับวันนี้ก็เปิดใจนะครับหลังจากโดนเขาเรียกว่าโชคสองชั้นนะครับนอกจากจะโดนเขา
จ้า
กล่อมเอายาทาแล้วนะครับก็โดนคิดว่าเขาให้โชคมา
อืม ใช่
ก็โดนไปอีกนะครับ
ใช่
โดนลอตเตอรี่ไปอีกงวดนี้ก็ให้ไปอีกแล้วนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็
เออ
ฟังไม่ถนัดก็กลับไปย้อนดูข้างหลังนะครับว่ามี3ตัวนะครับลองไปทายความฝันที่ว่าใครทายแม่นนะครับ
เออ เออ
ได้โชคจากพี่สายก็นะครับ ร่วมบุญกับพี่สายนะเขาจะไปทำบุญให้พ่อ
ทำบุญให้พ่อทำบุญงานบวช
งานบวชเอ้า
คนเพราะว่าคนที่จะบวชเนี่ย
ครับ
อายุเขาถึงพอดีแล้วทีนี้อันนี้เสร็จแล้วเขาจะไปเมืองนอก
อืม อืม
ทีนี้แม่เราแก่แล้ว
อืม
เขาบอกเขาจะไปเมืองนอกประมาณ5 ปีถ้า5 ปีแม่กลัวแม่อยู่ไม่ถึง ขอให้ทำงานบวชบุญบวชให้เขาก่อนเขาจะได้บวชกลัวหลานชายไปมีเมีย
อ๋อ
ใช่
บวชก่อน
ให้บวชก่อนยังไงก็ให้บวชไปเมืองนอกเขาเรียนจบแล้วไง
บวชก่อนแล้วก็จะไปเมืองนอก อืม จะไปทำงานเมืองนอก
ใช่ตอนแรกว่าจะทำกฐิน
คือทำบุญให้พ่อแล้วก็บวชด้วยเป็นงานเดียวกัน
ใช่บวชด้วยสงสัยเขาจะรู้มั้งว่าเราจะทำงานบวชให้เขาว่า พี่ไม่มีตังค์เขาคงมาหาพี่แหละ
อืม นี่คือ
เรื่องจริง
ที่มาที่ไปใช่ไหมที่
ที่มาที่ไป
945เนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
ขับมอไซค์อย่างเงี้ยพาหลาน
อ๋อ
หลานก็เหมือนเขามากเลยเนี่ยไอ้ตัวที่เกิดใหม่เนี่ยเกิดหลังจากที่พ่อเสีย
เหรอ อืม
พี่จะบอกให้ ไอ้วันที่ไปทำบุญงวดที่แล้วใช่ไหมไปทำบุญตรงอะไรตรงอัฐิเขาอะ
ครับ
พระเขาสวดแต่ว่าหลานนี่มันร้อง
อืม
ร้องเหมือนดีใจอะ ไม่หยุดเลย
ร้อง พ
ร้องแบบดีใจ
ระสวดแต่นั่นน่ะ
ใช่สวดไอ้นั่นให้พ่ออะ
อ๋อ
แต่ตัวเขานี่ร้องเล่น
ร้องดีใจไม่ใช่ร้องไห้อ๋อ
ดีใจดีใจ
อืม มันเขาเรียกเป็นตัวแทนตัวนั้นหรือเปล่า
คล้ายๆเขาคล้ายๆนั่นแหละหลังจากที่พ่อเสียไอ้หลานก็ท้องเลย ไอ้หลานสาวเขาน่ะที่อยู่บ้านน่ะท้องเออเขาก็บอกว่าเป็นพ่อมาเขาว่าอย่างนี้นะ
ท้อง อืม อ๋อท้องแล้วก็ออกเป็นเด็กคนนั้นที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ในความฝันของพี่สายนั่นนะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
หน้าเหมือนกันอีก
เลย
เหรอ
เออแต่พูดไม่ได้พูดแล้วเขาจะไม่สบาย
เหรอพูดไปไม่ได้ไปไหน
เขาจะไม่สบายเวลาเราพูดว่าเหมือนพ่ออ่ะอืม
อ๋อ เขาจะไม่สบายเลย
ใช่
อันนี้กี่ขวบแล้วนะ
ยังไม่ขวบเลย
ยังไม่ขวบอ๋อ
แต่รู้หมดเลยจะไปทำอะไรให้พ่อนี่รู้หมดเลย
อ๋อ อืมอืม
พี่อยากเอาวิดีโอให้ดูจังเลยตอนที่ พี่ไปทำบุญให้พ่ออ่ะ
ครับ
ที่พี่กลับไปกับน้องพีอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ ไปทำบุญ
อืมอืม
เวลาพระสวดพระอะไรพระจะยืนสวดสี่องค์ใช่ไหม
ครับ
กระดูกพ่อพี่ก็อยู่ตรงเนี้ย
อืม
สวดไอ้นี่ก็ร้องไปแล้วทีนี้ดีใจบ้านเฮาเอิ้นหาวแหม
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เอิ้นหาวน่ะเออ
เด็กเด็ก เด็กน้อยน้อยๆนะฮาวอื
นะ เด็กน้อย6
ม
เดือนน่ะ
6 เดือนเออฮาว
เออ หาว
อืมอืม
พระมันสวดไปที่แบบกูสิหาวของกูอ่ะ
อ๋อ
หลังจากสวดเสร็จก็เงียบเลยนะ
สงสัย เนาะเขาดีใจหรือเปล่าเนาะ
เออ เงียบเลย
อืม
สวดเสร็จก็เงียบเลย
ท่านผู้ชมคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับอันนี้ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ควรแทงเกิน100 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละครับ
<laughs>